สวัสดีค่ะ อุ้ย คุณยายจะมาทำ ไส้ ขนม งาทอดหรือว่าซาลาเปาทอดค่ะ อยากกินนานแล้ว ปั้นไส้ใหญ่ๆเลย อันนี้คุณยาย ผัด ไว้นานจนแบบมันเย็นมากแล้วเนี่ย แต่ไม่เป็นไรปั้นได้ ใหญ่ๆเลยค่ะ เดี๋ยวคุณยาย ปั้นให้เสร็จก่อนนะคะแล้วเรามาดูกันตอนคุณยายจะ ปั้น ใส่ไส้ ปั้นแป้ง นี่แป้งค่ะ คุณยายปิดไว้ คุณยายล้างมือแล้วนะคะ ล้างทำความสะอาดมือเรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดแป้งไว้ก่อน จะเป็นไหมเนาะ เป็นให้ไหมเนาะ หัดทำค่ะ เป็นอะไรที่คุณยายชอบก็คือขนมนี้แหละ ไปเมืองไทยทีไร เวลาไปในเมือง คุณยายก็จะ ชอบซื้อขนมนี้แหละไปให้พ่อ พ่อก็ชอบค่ะ ปั้นให้มิด แล้วก็ทอด เดี๋ยวคุณยายก็จะ คลุกงา นี่ แล้วคุณยายก็จะคลุกงานะคะ งาขาวงาดำคุณยายผสมกันค่ะ ติดกันดีจังเลย เนี่ย นี่ค่ะ เป็นอยู่นะแต่ไม่รู้ตอนทอดจะระเบิดหรือเปล่า จะแตกหรือเปล่า ลองดูต่อไป ได้แล้วอันนึง สวยอยู่นะ เป็นอะไรที่ชอบมากคุณยายชอบทำ แล้วขนมของโปรดด้วยนะ นี่ เมื่อกี้เพื่อนน้องเขาโทรมา ถามไถ่เรื่องยายกิน ถามไถ่เรื่องคุณยายกิน แกงขี้เหล็กเมื่อวาน เพราะว่าคุณยายบอกว่า คุณยายไม่เคยกิน แต่ว่า ถ้าคุณยายเป็นอะไรไปก็ให้โทรมาเช็คด้วย <laughs> กลัวคุณยายนอนไม่ตื่น ที่ไหนได้ โอ้โห อร่อยเนี่ยกินรอบสองละ รู้อย่างนี้ทำตั้งนานละ วันนั้นคุณยายซื้อเขา3 ก้อนนี่แหละ 10 ดอล แต่ว่าอร่อยกินแล้วติดใจเลยเขาทำ ลองมาทำกินเองบ้าง ไม่ยากเลย ปั้นสนุกเลยทีนี้ ไม่ได้เน้นสอนนะคะ คุณยายทำกินเอง คุณยายก็ดูใน YouTube มาเหมือนกัน กลิ้งไปกลิ้งมาในเม็ดงา นี่ค่ะ คุณยายทำได้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาทอดกันค่ะ ใหญ่เบ้อเร่อเลย กินอันเดียวอิ่ม ถ้าทำขายนี่ขาดทุนนะใกล้จะได้แล้ว เหลืองแล้วนี่ โอ้โห ใช้เวลานานมากเลย กว่าจะได้ กว่าจะทอด ต้องทอดใจเย็นมากเนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ทำครั้งแรก ไม่แตกก็ดีละ ทำใจเย็นมาก เดี๋ยวจะได้ละ งาก็ไม่ค่อยหลุดเท่าไหร่นะ ก็ใช้ได้อยู่ โอเค ได้ละสวยเลย คุณยายทำมือข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งถือกล้อง นี่ สวยอยู่นะ สวยมากๆเลย นี่ เดี๋ยวรอให้เย็นก่อนแล้วคุณยายจะมาชิม สวย นี่ สวยมาก อันนี้กระทะที่สองค่ะ นี่ค่ะ ปิดแก๊สละทีนี้ เกือบไหม้เลย นี่ค่ะเพื่อนๆ ขนมคุณยายทำเรียบร้อยแล้วไม่มีแตกเลย โอ้เดี๋ยวคุณยายจะมา เอาใส่ชามจานดีกว่า เดี๋ยวคุณยายเก็บใส่จานสวยๆก่อน มันสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ยังอุ่นๆอยู่เลย ก้อนใหญ่ๆอีกด้วยนะ กว่าจะทอดเสร็จก็ ค่ำพอดีเลย นั่งทอดอยู่ข้างนอกคนเดียวเมื่อกี้จนมืดหนาวก็หนาว นี่ค่ะ ขนม อะไรนะเขาเรียก ขนมงาทอดหรือว่าขนมซาลาเปา ทอด ปกติอะคุณยายชอบเรียกว่าขนมไข่หงส์แต่มันไม่ใช่ มันเป็นขนม ซาลาเปาทอด กับงาทอด ดูสิคะ สวยมากเลย เอาอะไรมาลองก่อน กรอบนอก นุ่มข้างใน อร่อยเพื่อนๆ อร่อยมากค่ะ ไส้ถั่วเหลืองข้างใน กรอบ เม็ดงาเต็มเลย อร่อยมากๆค่ะ อืม อือหือ อืม อืมแล้วมันกลางคืนด้วยนะเนี่ย คุณยายก็อยากจะกินอีกอันหนึ่ง เอาไว้กินกาแฟตอนเช้าก็คงจะดีนะเนี่ย อร่อย แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ